ไปทั้งุ่นได้ในน้อนในได้เก็บกันนำเงียงไว้มาไวทั้งหมดทุกไปนะสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสุมองสุบอนสบายดียังไม่ขนนู้นสบายดีย้ำกลางคืนพี่น้องมาเนี่ยเบากลีพาออกล่ามาเนี่ยพี่น้องเอ้ยลายไม่ขนนนใช้เบิ้งอุปกรณ์นะเฮ้ยมาเบิ้งดุนี่ยขนนูนแนวแงี้ปั๊บเถอตัดกระปุกพี่น้องเอ้ย ใช้ไม้สาวคือตีจักจั่นนี่แต่ว่าเฮาแย่อันนี้เฮาบ่ได้ใช้ตังค์เนาะแหมไปนํารัไปมื้อนี้ไปเขาดอนนะเฮ้ยลองเบิ่งเฮาาขุดเก่าหลายเด้มวแมนแล้วบ่น่ฮะ่น่นบ่นุ่นม่นก็เอาดคันตัวใหญ่บาเกาลีพาออกหาแย่แมงขนนพี่น้องมื้อนี้โอ้บอกกะลีไปมื้อนี้ได้เป็นร้อยร้อยผู้ใดพี่น้องเอ้ย เอาตัวมือมัวแท้เห็นบ่ปลาต่าเจอแล้วพี่น้องแมงขน,นุนแดงพี่น้องเห็นบนนน่า่ะเบิ่งเบิงสะก่อนหนึ่งตัวแรก้ันห็นแลวแมงโอกาสได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ê Nghe thấy không nhỉ? này, này nó ốc cứ bu hiến là bạn. Chốt mà hai bên con. Sấy về. Mưa lốm mà đế vậy nó ơi. Ô, nhào Lê Tụi lẹ man. Áo, nó đi lứ một khoảng ấy thôi giờ lứ một gì luôn phun để xoáng đấy bao còn lứ để xoáng tù chắp ở đây thôi, thôi, thôi. à chán luôn chán luôn à, nhanh để xoáng tù này phi เฮาลืมของอยู่รถพุ่นเออมันสางว่าพี่น้องรถไเละยังยังถ่ายได้เฮาไปเอาก่อนเด้อบอเอาไปเอาของก่อนเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วตัวที่สองพุนเห็นบ่เด้พี่น้องอีกทึ่งครับคลุกลุกคลุกลุก mặt yeah. bộ một tốp chụp bắn sẽ một thứ chụp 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 nè chụp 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 จเจเ้าเยืองของเจ้าเหยมาอหลอดห้าก่อนพี่น้องเจออีกแล้วพี่น้องนี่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 แม่งขนุนพี่น้องเลยกําลังออกโซลาร์ซียูต่ำต้นเต้าพี่น้องเนี่ย พี <S <S ờ, ่น้องเจออีกแล้วเฮ้ยเกาะลีสองตัวเฮ้ยไหนล่ะเห็นแวบๆแบบแเหนื่อยเลยบ่ไม้ขึ้น n h กระเทินพี่น้องเฮ้ยซุนมาได้ซุนเทอร์โต๊ะหรือด้วยซุนแมนตกะลุ้โอ้ยติงยติงยติงกีดไหม้แช่พี่น้อง chút nó vẫn tock đấy lệ, kuk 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 kuk, nó cứ púc kuk chơi như này, này, lại còn may, nè lùng đấy tụi nó, lại ngang ngang như vậy với pí nó say đấy cứ bình tốt luôn nè áo lúc đây tôi điều thế nào đấy nhà tôi đừng oh, sẽ đại đi chơi ít leo phía nó tôi nâng để lau vô tầm tâm này ไข่เลยพี่น้องเลยเริ่มไข่แล้วเริ่มไข่แล้วโว้ยหมบ๊เฮ้ย่เยล็กพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กตัวที่สองพี่น้องแวบบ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 เนี่ยต้นหนีมันแล้วได้สองตัวมาทันวา่าไปคงเฮาพี่น้องเ,เห็นบ่เมื่อกี้นี่เห็นแล้วก็ยังรุดไปนี่โอ้ไข่เลยก้นขาวกิดพูนเลย bên đây mi thợ sống nè bà có mi mù bà mất phi nọng tuần này đi sốt tụ vào cả liều hết là phi nọng sai hay Hả? nôn mà nhai mà ô oh, anh đi เี่ยเี้ยเ้อาไม่สั่นบ่ยาวก็่ด้อ๋อจัจัดจดักละกโอกิกลงแล้วหนึงตัวใช่เฮ้ยยูสูงแคอะไรละ่ะสองตัวมันมันบอกรี <c ười> อยังอึดนะมื้อนี้เนาะห่ๆมันไปได้ให้เมื่อก่อนนะบ่าวกะลีไปนั้นได้100กว่าตได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮานะบ่ได้บ่มานไดไปเลยว่าเลาะทอือมื้อนี้เลาะมั่วขนาดโทีบเลยบ่มีจุดหม่ไปเรื่อยๆๆจนเมื่อยยบ่มีหมู่บ่มต2โตนี่ Mới tối sáng tập bị giặc đi bó ha à. Bày Vô tuần Bưởi Quý ơi nôn mồn ướt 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 Mưa này tối nhảy rồi lại Đại này, này. Chị xẹp đây này Xẹp Mình kè ừ, Mình kè, không? Mình kè đã. Khay đã. Đấy, không, không? Oh, này tít lơi. tít bunyai hạ xe bay lên nhai, đấy, bò. Ngumon, chịu đầm đạm môn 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 ha. Continuo hạng bay. Ngumon môn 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 này môn môn hát, nói, hát, đấy, môn môn tạo, môn, môn môn nè, môn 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 เห็นแล้วพี่น้องตัวสุดท้ายว่าสิเมื่อเลยเนี่ยเบิ้งออึดแท้พี่น้องเลยเหมือนนี่หาอยู่ห้อกินกับโบแมนว่าสิมันเสมอไปพี่น้องเอ้ยหมันเฮาน่ะเห็นไหมอันนู้นเธอได้เธอบบเธอได้ก็ได้กินเบิ้งเบิงเสียลงให้เบิ้งกัน ăn bài thiết hết phi nhau bài thiết hết ăn đấy hết tao nhanh vào mừng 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 คอยหม้อยให้เกาหลีเอ้ยนิดจีดีเฮ็ดแต่แม่มาเนี่ยเจอแต่แม่มาว่ามีพี่น้องเลยไดุ้กประเภทนะครับหืายประเภทบอตัดภาพามาอีกทีพี่น้องอมาหอดเฮือนไปทียำห้อย ตะแตนก็มีดิเฮยบ่งไว้ไว้องบอกกะลีเนี่ยคือสีลาดกคหีวน้ำเฮาอยู่ของบึงหมดหมดเขาบึงในของลดบบได้มือ้มื้อหน้าวยเถิเนอะเมื่อน้เกือบเต็มโบได้แค่ไมีของหน่อยขนาดโบได้ได้ี่นะอไปซะลจกจันก็เคยเต็มของตัวนี้นะรู้มือนะจะอยากเต็มบตีเวยเมืองด้วยน้ำเฮาเนี่ยใครบึงด้วยสาวใครชาวเาวกแล้ว

Bố <laughs> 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 mán bộ mán, bảo có lý mán quá nhẹ nhẹ cả. Không, đẩy, thải mà. Ừ, mà. cái đậy xuống là léo, xuống Thảo đoạn na tôi này lại đậy nè. bộ mán bà đây phía nông đây mới. chơi một là xong, có một cục lây lây, lại Phía sốc xuống, sốc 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 ให้กำลังใจกันขึ้นเกาด้ยพยยี่นั้งเด้อนี่โบมานไปได้เอาอะไรเฮ้ยขึ้นบ<ป>ินอยู่นะไม่ใช่ปก่อยนกนะ่อนเลยในหน่อยให้กระติบไปเพราะกันไม่คลิปนาพี่น้องเมฆกระนุนสิบไปไปแล้วสบายดีไป